สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะมารีวิว เอส ยี่สิบสาม Ultra กับ ซี โฟร์ ห้า นะครับในการใช้งานชีวิตประจำวันจริงๆจับ ห้าจี เหมือนกันแล้วก็ทุกอย่างจะเล่นเหมือนกันหมดนะครับโดย ซี โฟร์ เนี่ยถ้าเป็นแอปที่เล่นหน้าจอเดียวได้ผมก็จะเล่นหน้าจอเดียวนะครับแต่ว่าถ้าเป็นแอปที่ผมอยากจะเล่นจอใหญ่ผมก็จะเปิดจอใหญ่นะครับนี่คือการใช้งานจริงๆเนาะดูว่าทั้งวันถ้าเทียบกับ ยี่สิบสาม Ultra จะเป็นยังไงนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดระยองเนาะเวลาประมาณบ่ายสองยี่สิบสี่นาทีความสว่างหน้าจอเนี่ยพอๆกันหมดเลยนะครับเปิดอัตโนมัติแล้วก็การแจ้งเตือนแอปเปิดเท่าๆกันหมดเลยก็คือประมาณ เจ็ดถึงแปด แอปโดยประมาณนะครับเดี๋ยวเราจะนำทางไปร้านเจ๊เจี๊ยบก่อนนะครับแบตชาร์จเต็มเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมฮะแต่ที่ผมลองใช้งานมาหลายๆวันเนี่ยการจับ ห้าจี ของ เอส ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยจะเจอสัญญาณแล้วจับได้เร็วกว่านี่คือใช้โปรเหมือนกันนะครับแต่ว่า ซี โฟร์ เนี่ยมันจะตามอยู่ประมาณสัก สามสี่ วินะครับร้านคุณเจี๊ยบอ่ะเราจะนำทางจากจอนอกแล้วกันนะไปเริ่มโอเค
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้ไปตามถนนหาดแม่รำพึง
ไป เดี๋ยวค่อยถ่าย
ต่อไปอีกหนึ่งกิโลเมตร
ในนี้ก็จะมีรถแบบรถพ่วงข้างต่อข้างแบบนี้นะครับเยอะฉะนั้นก็ถ้าจะเข้ามาก่อนถึงท่าเรือเนี่ยอย่าใจร้อนนะฮะต้องค่อยๆไปเนี่ยจะมีรถแบบชาวบ้านที่เขาต่อพ่วงข้างมาเนี่ยเยอะแยะเลยนะครับแล้วก็จะมีคนมาขายคอร์สนะครับสำหรับข้ามไปเกาะเสม็ดเนาะก็เยอะแยะเขาจะขี่มอเตอร์ไซค์มาประกบข้างอย่าตกใจไปนะฮะเขาจะมาขายว่าเออเนี่ยนี่ท่าเรือนี้ขึ้นไปเกาะเสม็ดนะอ่ามีที่พักหรือยังก็เปิดกระจกคุยกับเขานะฮะแต่ผมก็จะบอกว่าผมเด็กยองผมเด็กยองก็จะอีกแบบหนึ่งฮะ นี่ก็จะเป็นรถรับจ้างทั่วไปนะครับเพื่อนผมก็เปิดร้านกาแฟอยู่แถวนี้แหละแล้วก็บนเกาะก็มีร้านอาหารร้านอะไรของเพื่อนอยู่ว่าจะไปทำร้านอาหารอยู่บนเกาะเหมือนกันนะใครอยากกินก็คอมเมนต์มานะฮะแต่ว่าสั่ง pre-order นะฮะสิบห้าวันได้กิน นะนี่เราเข้ามาแล้วจะถึงร้านเจ๊เจี๊ยบแล้วครับ เอส ยี่สิบสาม Ultra กับ ซี โฟร์ ห้า ก็แบตลดเท่ากันคือซัมซุงเป็นแบรนด์ที่แบตลดจากร้อยเหลือเก้าสิบเก้าเนี่ยไวมากนะไม่รู้เป็นไรนะเขาน่าจะเซ็ตมาแบบนี้แหละจะถึงแล้วข้างหน้าเนี่ยตึกชมพูเลยนะร้านเจ๊เจี๊ยบให้เข้าไปก่อนนะครับแล้วก็เปิดไฟสองทีเขาก็จะไปอย่าไปใจร้อนฮะขับรถใจเย็นๆกันนะครับเคารพกฎจราจรและเข็มขัดไม่ประมาทนะครับใช้ความเร็วถูกต้อง ก็จะไม่เกิดอุบัติเหตุนะครับไม่ต้องไปบนบานศาลกล่าวอะไรมากมายนะฮะไม่มีที่จอดรถ
ข้างหน้ามีข้างหน้าโน้นนู้น
มีที่จอดรถมัวแต่พูดนะฮะ อะไรครับเนี่ยโอ้ย ไอ เอ็กซ์ โอ้โหเห็น ไอ เอ็กซ์ ซะแล้วจอดกินร้านคุณเจี๊ยบเหมือนกันแน่นอนนะครับ เรามาจอดหน้าร้านกะเพรากั้งได้ไงวะไม่ได้นะนี่คือร้านคุณเจี๊ยบนะครับคือคนท้องถิ่นเนี่ยเขาจะรู้จักกันดีนะครับแล้วเขาจะมากินร้านเนี้ยเยอะ ซึ่งเหมือนร้านอาหารตามสั่งธรรมดาแต่อร่อยมากครับ
ใช่
ที่เด็ดคืออะไรฮะ
กะเพราสามที่เขาขึ้นชื่อกะเพราสามไข่กะเพราก้างหมึกกระตอยต้มน้ำด
แต่ผมมาทุกครั้งผมจะกินกะเพราสามไข่อะฮะที่สำคัญต้องกินน้ำส้ม <laughs> นี่ผมก็เปิดดู YouTube นะครับแต่ว่าจะเปิดเป็นจอใหญ่แบบนี้นะ ดูไปเรื่อยๆนะครับ
ำนี่ค่ะ
ตอนนี้กำลังศึกษาเรื่องกล้องนะครับ นี่วิดีโอกล้องหน้าครับย้อนแสงจังๆนะครับ โว้ จังๆนะ ดู dynamic
นี่ค่ะ นี่ กะเพราสับ
ผมจะถ่ายอาหารนะครับ โอ้โคตรสวยเลย ขอบคุณมากครับมีหมึกมาด้วยหมึกครับหมึก โอ้ สีของ ซี โฟร์ มันจะแบบมันจะใสเลยอ่ะเป็น super clear lens นะครับ มากครับ อันนี้ถ่าย portrait นะ ปั๊บ ปั๊บ เดี๋ยวรูปขึ้นมาให้ดู สีแบบดีมากเลยอ่ะ มีกะเพรากั้งอีกจานหนึ่งนะครับคุณผู้ชมโอ้โห น่ากินปาก ถ่ายต้องถ่ายคูณ สองเอ็กซ์ สามเอ็กซ์ ดีกว่าเพราะเลนส์ tele มัน สามเอ็กซ์ ไม่ติด เลนส์ tele ของ ซี โฟร์ มันจะต้องถอยออกนิดนึงนะครับมันจะถอยเข้า ยี่สิบสาม Ultra ไม่ได้มันถอยต้องออกนิดนึงอ่ะ โอเคมันต้องถอยออกอ่ะ มันจะได้มุมที่แบบอย่างนี้แต่ว่าสีมันจะแบบ สีมันดีเนาะ สีมันดีอ่ะ ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไง สิ่งที่น่าเสียดายอย่างหนึ่งคือ ซี โฟร์ ห้า เลนส์ Ultra Wide มันถ่ายแบบ macro ไม่ได้นะครับ คือมันไม่ auto focus อะแต่ว่า เอ ยี่สิบสาม Ultra ถ่ายได้ เนี่ยมัน auto focus นะครับเดี๋ยวเอาให้ดูนะ ใกล้มาก ซี โฟร์ ห้า เนี่ยถ่ายไม่ได้ ดังนั้นก็น่าเสียดายครับน่าจะเป็น gen หน้าเนาะที่ต้องอัพ macro มานะครับประมาณนี้จะกินหลายทีแล้วไม่ได้กินนะ ข้าวก่อนอันนี้คือลอง test กล้องหน้านะครับดูว่าจะเป็นยังไงเนาะการ auto focus ย้อนแสงแบบนี้นะครับแล้วก็กับข้าวแต่ว่ากล้องของ ซี โฟร์ ห้า เนี่ยกว้างมากเลยอะ เนาะจะเห็นจานข้าวข้างล่างเลยครับ ดูโฟกัสดู auto focus auto นะครับ กล้องหน้าไม่สามารถ auto focus ได้นะครับ แต่กว้างกว่า โหดูหมึก ดูไข่ครับ นี่คือไข่ไข่ปูไข่ปลานะครับ อร่อย นี่คือเมนูที่มาทุกครั้งแล้วกินทุกครั้งอ่ะ อืม หมึก นี่ หอมเลย หวาน กล้องหลังมันเป็นยังไงนะครับจริงๆแล้วถ้ากล้องหน้ามันโฟกัสไม่ได้อะคุณแค่พลิกเอากล้องหลังมาถ่ายหน้าเราได้เข้าใจใช่ไหมเออฉะนั้นเรื่อง auto focus ที่การกินข้าวไม่ใช่ปัญหาผมจะลองกะเพรากั้ง หมดเป็นตัว ลองโฟกัสการเข้า ดูไข่ ประมาณนี้ฮะ กินเสร็จเรียบร้อยครับต่อไปเราจะไปถ่ายภาพน้องป๊อปกันนะครับเมื่อกี้หมดไปเท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ก็น้องป๊อปเลี้ยงนะครับขอบคุณมากครับ ฮ่าฮ่าต่อไปจะไปถ่ายรูป
Let's go
ตอนแรกจะไปเกาะเสม็ดไม่ทันนะฮะมันบ่ายสามยี่สิบเอ็ดแล้วไม่ไปดีกว่ากลับไปแล้วกลับไงไปถ่ายรูปแล้วกลับแต่ว่าเดี๋ยวไปถ่ายชายเลดีกว่าครับผมเดินทางกันต่อร้านคุณเจี๊ยบอยู่ติดกับร้านกะเพรากั้งบ้านเพนะครับนี่มากันได้ search ว่าร้านคุณเจี๊ยบอาหารตามสั่งเจอเลยนะครับประมาณนี้เดี๋ยวผมขับรถก่อนผมต้องปิดกล้องก่อนนะครับ
คุณเจี๊ยบ เปิด
สวนสนสวนสน เกาะเสม็ดอยู่นี่ เกาะเสม็ดอยู่นี่ฮะ เกาะแก้วพิสดารนะครับตามที่ท่านสุนทรภู่เขาได้เขียนขึ้นมานะครับนี่คือเกาะเสม็ดก็คือเกาะแก้วพิสดารนะครับนี่เป็นสวนสนนะครับหลายๆท่านก็มาถ่ายรูปแต่งงานกันตรงนี้เพราะมันเป็นต้นสนโค้งเข้าหากันนะพอตอนไม่มีรถอะมันจะสวยนะตอนนี้มันมีรถวิ่งนะ ก็มีอุทยานแห่งชาตินะครับสวนพฤกษศาสตร์บ้านเพ มีบ้านพักนะโฮมสเตย์ นี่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  สวยไหมสวย มีส้มตำนะครับที่เด็ดคือส้มตำครับไม่ว่าจะเป็นเกาะเสม็ดหรือในตัวเมืองระยองส้มตำรถเข็นหรือส้มตำหาบนี่คือทีเด็ดฮะอร่อยเกือบทุกเจ้าเท่าที่เคยชิมมาคิดอะไรไม่ออกก็ขับมาสบายใจตอนนี้ผมไม่ได้เปิดอะไรนะทั้งสองเครื่องนะครับ เมื่อกี้จากร้านคุณเจี๊ยบนะครับผมก็นั่งเล่นยูทูบไปด้วยนะครับถ่ายวิดีโอถ่ายภาพแล้วก็เปิดจอในการดูภาพดูอะไรอย่างเงี้ยไปด้วยนะ เอส ยี่สิบสาม Ultra เหลือ เก้าสิบเอ็ด นะครับ ซี โฟร์ ห้า เหลือ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับลองไปดูนะครับนี่ผมใช้แบบผสมผสานนะครับกลมเกลียวกลมกลืนนะครับเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันต่อครับ เอาละครับถึงก้นอ่าวแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางที่ชาวบ้านเขาจะเอารถเข้าไป เพราะว่าตรงนี้มันเป็นเงี้ยงอ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายตรงนี้กันนะผมชอบมานะครับ มันสบายใจนะครับ ส่วนตรงข้ามเป็นร้านของแฟนคลับเรา เดี๋ยวเราจะเดินข้ามไปถ่ายนะครับเราก็จอดรถตรงนี้เราก็เดินไปถ่ายรูปกัน เอ ยี่สิบสาม Ultra เก้าสิบ โฟร์ ห้า เก้า เอ็ด สามสิบ โฟร์ เค สามสิบ โอ้ดูสีทรายนะครับ ดูสีทราย นี่ อันนี้ Ultra Wide สวยงามนะแถวนี้ ผมชอบเป็นบรรยากาศชาวบ้านดีนะครับ มีธงนะ มีป้ายเตือนนะนี่ Ultra Wide นะครับ หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ สาม เอ็กซ์ นะครับ สิบ เอ็กซ์ ตัวนี้ไม่มีให้กดนะครับ สิบ เอ็กซ์ ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยจะจะคมกว่านะ เนี่ยคมชัดกว่าเลยอะ สิบ เอ็กซ์ ลอง สิบสอง เอ็กซ์ สิสูงสุดนะครับ เอ ยี่สิบสาม Ultra นี่ได้ถึง ยี่สิบ เอ็กซ์ เลย อ่ะ ยี่สิบ เอ็กซ์ ไปคมชัดเลยอ่ะ ถ่ายวิดีโอนะครับ test ซูม สามสิบ นะครับ โหยี่สิบสาม Ultra คือดีมากซูมนะ สีเป็นธรรมชาติกว่าด้วยโฟเวลาซูมแล้วสีมันจะเข้มอ่ะ เข้มเกินนะครับ ย้อนแสงอันนี้แบบธรรมดานะครับ สังเกตว่าชายหาดมันจะมีขยะมีอะไรนะครับคือมาเที่ยวก็ช่วยกันรักษาความสะอาดนะครับ จะได้ให้ลูกหลานเราต่อไปนะเออผมก็มีลูกแล้วผมก็กังวลในจุดนี้นะมีชาวบ้านเข้ามาน้องป๊อปนางแบบของเราฮะใครชอบสีไหนน้องป๊อปเดินมาค่ะนะดูว่าสีไหนมันสดใสกว่ากันนะครับ ชอบแบบไหนเดี๋ยวผมถ่ายเลนส์หลักดูนะนี่เลนส์หลักครับ จะเห็นว่า เอ ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยจะเบลอได้มากกว่านิดนึงนะครับ ส่วนผมไม่ซีเรียสครับผมซีเรียส skin tone มากกว่า อ่ะชอบ skin tone รุ่นไหนนะครับ ก็ก็เอารุ่นนั้นนะฮะอุ้ยขาวมากกล้องหน้านะครับนี่โอ้ดูเอานะครับย้อนแสง อาจจะไม่มากนักนะครับ วันนี้มันไม่มีแดดหนักเท่าที่ควรนะครับ ดูสีเอานะครับ Portrait วิดีโอนะครับ สวยเหมือนกันเลยอ่ะ วิ skin tone ที่คุณชอบนะครับ ยกกล้องขึ้นมาหน่อย อ่ะ ชูขึ้นมาข้างหน้าค่ะ โอเค อ่า เอ ยี่สิบสาม Ultra นี่ฉลาดมากนะ อ่ะ หยิบเอาลงไป ชูขึ้นมาใหม่ ลงไป ลงไปสิ ชูกล้องขึ้นมา มีความฉลาดเหมือนกันทั้งคู่นะ โอเค ตอนนี้ก็กำลังดู Shopee นะครับ ดูข้อมูลว่าจะซื้อกล้องอีกแล้วฮะ ซื้อทั้งวันทั้งคืนนะครับ กล้องไม่โดนใจนะ ดูดิ หน้า Shopee แบบมันเบิ่มเบิ่มมาครับพี่น้อง ดูหน้า Shopee เลนส์กล้อง ต้องมีอะไรที่ เรื่องแค่นี้ต้องมากลัวอะไรวะ ฮะ โซดีๆดิวะหันมาดีๆ โอเค สวยจ้ะ เรื่องแค่นี้ต้องอะไรมากมายวะ ฮะ โอเค แค่นั้นแหละ
หลับตาหรือเปล่าดูดิ
แบตเตอรี่ เอ ยี่สิบสาม Ultra เหลือ แปดสิบเอ็ด โฟร์ ห้า เหลือ แปดสิบสาม สองเปอร์เซ็นต์ นะทั้งที่เมื่อกี้เรากางจอใหญ่เล่นดู YouTube อะไรไปด้วยนะ นี่คือใช้ประจำวันนะฮะ อะไรวะนะ
ไหนแล้วล่ะ
อันไหนเล่นเซิร์ฟเล่นเซิร์ฟ เออ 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 สามขาหลอก ชื่ออะไรครับ กินข้าวกันปลายังโลก เอาละครับ เราข้ามถนนกำลังจะไปร้านเจ๊เป็ดซีฟู้ด แต่ขอแวะร้านเจ๊นกอินเตอร์ก่อน <laughs> ร้านผมเองนะครับ ที่บ้านผม ตอนนี้แบต เอ ยี่สิบสาม Ultra เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มา ซี โฟร์ ห้า แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โหผม โอ้โห เป็น เป็นใบพัดเลยฮะ ผม มีสมุนด้วยเนี่ยพาเดินมาส่งที่รถนะครับน่ารักนี่มีดมระเบิดให้ด้วยครับกลัวเราจะโดนกับระเบิดนะฮะได้มาส่งมาส่งแล้วบ๊ายบายน้องหมาคือมากินกาแฟร้านนี้นะครับเพราะจะมีหมามาส่งด้วยเขาพาข้ามถนนแล้วก็พามาส่งรถให้ข้าวน้องด้วยนะนี่น้องอยู่นี่นะนี่น้องนี่ดูให้นะครับสักพักเยี่ยวใส่ล้อไปแล้ว ทำผมมาสักแพงนะฮะ
ผมหนูยังดีอยู่ไหมคะฮะ
ดีดี
ยังสวยอยู่ไหม
ฮ่าฮ่าก่อนจะไปร้านเจ๊เป็ดผมมาดูกล้องถ่ายวิดีโอนะครับนี่แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวผมจะค้นข้อมูลไปด้วยนะห้างมันจะถ่ายยากนิดนึงแต่ว่าผมจะค้นสองเครื่องพร้อมกันแบบเท่าๆกันเดี๋ยวมาดูผลสรุปอะมันจะมีเปอร์เซ็นต์บอกว่าเราใช้งานแอปเนี่ยมันกี่เปอร์เซ็นต์มันจะพอๆกันนะครับเนี่ยผมอยู่ข้างล่างเซ็นทรัลนี่เดี๋ยวพอจะขึ้นไปนี่ขึ้นไปดูกล้องนี้ ตอนนี้ สี่ โฟร์ ห้า เหลืออยู่ เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เอส ยี่สิบสาม Ultra เหลือ เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นไงเหมือนพ่อค้าออนไลน์เหลือ <laughs> ประมาณนั้นนะฮะประมาณนู้นแล้วกันนะฮะประมาณนี้แล้วกันนะฮะ
นี่คือหน้าของคนที่ชอบเดินห้างเป็นชีวิตจิตใจก็ไม่รู้ว่าจะเดินทำไมแล้วก็ชอบหาเรื่องให้เดินให้ได้ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม
แค่เข้าห้องน้ำก็คือจะเข้าห้างไปขี้ในห้องน้ำนะคะ
ในห้องน้ำของห้างแล้วฉันก็เป็นคนที่แบบไม่ชอบเดินห้างมาก
ไปซื้อเดตอนให้พี่หน่อยดิเช็ดหน้าหน้าพี่สาดตลอด เร็วๆเอาละครับตอนนี้ผมอยู่ที่โซนี่ระยองนะครับคือผมก็เล่นเว็บมาตลอดอะหาเลนส์นะครับก็ตอนนี้อยู่ที่โซนี่ครับกำลังจะซื้อกล้องกำลังสับสนเลนส์อยู่นะครับเล่นเว็บประมาณสี่สิบนาทีแล้วนะตั้งแต่มานะครับตอนนี้เวลา สิบแปดจุดหนึ่งเก้า นะมันจะตามกันอยู่ สองเปอร์เซ็นต์ นะ ซี โฟร์ ห้า เจ็ดสิบสอง เอส ยี่สิบสาม Ultra เจ็ดสิบ เปิดจอใหญ่สลับจอเล็กสลับไปสลับมาครับบางทีเดินอยู่ก็เปิดจอเล็กไงเปิดจอเล็กมันก็จะเด้งมาหน้าจอเงี้ย ก็เล่นไปเรื่อย แล้วนี่นี่ก็จอใหญ่ โอเคประมาณนี้รอรอกล้องครับรอกล้องว่าเขาจะลดให้เท่าไหร่ และแล้วครับถามว่าได้ไหมก็ได้แหละครับถามไปถามมาครับหมดไปเกือบแสนสองซื้อที่โซนี่ระยองได้นะราคาคุยกับพี่เขาได้
เราจะซื้อกล้องเดือนละสองตัวไม่ได้นะ
เต้นดิเต้นเต้นเต้น
ไม่ได้จะมาเต้นอะไรในนี้
อ่ะอ่ะอ่ะเยอะโอ้เยอะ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 
ไม่ชอบเพลงอะไรแบบนี้เลย
ไม่ชอบเลย
สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่เซ็นทรัลระยองเรามาซื้อกล้องใหม่นะคะ ถ่ายทำไมก็ถ่ายเล่นถ่ายเฉยๆ
กระเป๋าผมมีเป็นสิบใบอะของโซนี่
เสร็จเรียบร้อยนะคะกับการซื้อกล้องตอนนี้เรากำลังจะไปกินเจ๊เป็ดซีฟู้ด
กำลังเดินทางไปร้านเจ๊เป็ด
ซีฟู้ดเราจะไปกินหอยตลับกันนะคะกับต้มยำทะเล
ไปเจ๊เป็ดซีฟู้ด เหลือหกสิบสามกับหกสิบสี่นะครับจะถึงแล้ว เอส ยี่สิบสาม Ultra หกสิบสาม โฟร์ ห้า หกสิบสี่ นั่นแหละครับคุณผู้ชม อ่าถึงแล้วครับร้านเจเป็ดซีฟู้ดเป็นที่เรียบร้อย แบตเหลือหกสิบสองก็หกสิบสี่นะครับ เอส ยี่สิบสาม Ultra หกสิบสอง ซี โฟร์ ห้า หกสิบสี่เดี๋ยวจะลงไปเล่น อาร์ โอ นะฮะ
เขาเขามีไอริไหมคะไม่มี
เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปอาหารนะครับ แปะ แปะกูว่าติดลิขสิทธิ์ อันนี้เมนูเด็ดนะต้องมาผัดหอยตลับนะครับผมว่าเจ๋งสุดแล้วในระยอง
ผัดหอยตลับผัดโหระพา
อ่ะผัดโหระพาหอยตลับนะครับพูดอะไรเกินนะ
ก็พูดไว้ก่อนให้เขาตัดไง
ดู detail นะฮะ เสียงลม นี่คือร้านเจเป็ด
หอยอ่ะ
ultra wide ดู detail ultra wide
กี่อย่างแล้วครับ ตอนนี้มีสี่อย่างปลากระพงทอดราดน้ำปลาเนาะปลาผัดหมูแล้วก็ต้มยำทะเลใส่
ก่อนเนาะ
ต้มยำทะเลครับ
ต้มยำครับ โอเคครับ แบต เอส ยี่สิบสาม Ultra เหลือ ห้าสิบห้า ซี โฟร์ ห้า เหลือ ห้าสิบหก มันเพิ่งลดจาก ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ แต่สิ่งที่ผมสังเกตได้นะครับ บ่อยครั้งที่จะจับสัญญาณเมื่อกี้เนี่ย ซี โฟร์ ห้า มันจับได้แค่ H พัท แต่ ยี่สิบสาม Ultra จะได้ สี่จี นะครับ แต่ตอนนี้ ซี โฟร์ ห้า จะเป็น ห้าจี ไปแล้วนะ ก็คือสลับกันจับนะ ประมาณนี้ เราใช้นำทางกลับกรุงเทพนะครับ โดยใช้หน้าจอเล็กอ่ะ เพราะว่าการนำทางเราก็ใช้จอเล็กอยู่แล้วเนาะ มันงง ป้ายนำทางครับ ห้าสิบสี่กับห้าสิบหกแล้ว ผ่านมาสองชั่วโมงพอดีเป๊ะเลยนะครับ อยู่ทางเข้าหน้าหมู่บ้าน ยังไม่ถึงบ้านเลยต้องอัดก่อน เดี๋ยวมันจะแบบลำเอียงหรือเปล่านี่ สองชั่วโมงเป๊ะๆเลยนะครับ แบต เอส ยี่สิบสาม Ultra เหลือ สามสิบหก นะครับ ซี โฟร์ ห้า เหลือ สามสิบแปด นะครับ มันจะตามกัน สองเปอร์เซ็นต์ แบบนี้ตลอดเวลาเลยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันนะ โอเค อันนี้ก็รีบปิดไฟแล้วเกินนะ หมู่บ้านเนี่ย ไป เอาละครับ ตอนนี้เวลาตีหนึ่งสิบนาทีนะครับ เอ ยี่สิบสาม Ultra เหลือ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โฟร์ ห้า เหลือ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ผมลองจับ สี่จี ห้าจี นั่งเล่น Lazada นะครับ เพราะว่าตอนนี้เป็น แปดจุดแปด นะครับ จะซื้อเลนส์กล้องอะไรก็ว่าไป ยังไม่ได้ซื้อ เดี๋ยวผมจะ test การเล่นเกมนะครับ เครื่องละหนึ่งชั่วโมง โดยที่ ซี โฟร์ ห้า จะเล่นแบบเปิดจอใหญ่เลยแบบนี้ หนึ่งชั่วโมงนะครับ แล้วก็ ยี่สิบสาม Ultra อีกหนึ่งชั่วโมง อาร์ โอ วี นะครับ เฉลี่ย แต่จริงๆผมเคยเฉลี่ยไปแล้ว ตอนนี้จะจับ ห้าจี ลองเล่นดูนะครับ โอเค ไปลุยกันเลยนะใน อาร์ โอ วี Arena of Valor ใช่สิ เล่นจบพอดีเป๊ะเลยนะครับ กับเวลาตีหนึ่งตีสองสิบเอ็ดนาทีหมดไป หนึ่งชั่วโมงพอดีนะครับ ห้าจี ตลอดเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก ยี่สิบหก หมดไป ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับการเล่น ห้าจี เดี๋ยวเล่น ไอ้ ยี่สิบสาม Ultra ต่อเลยนะครับ ตอนนี้เล่นอีก สาม นาทีหมดนะครับ เหลือ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องเล่นแล้วถ้ามันเตือนก็ต้องไปชาร์จด่วนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อนเขารอเราเราหลุดอีกแป๊บนึงนะฮะ มันจะเตือนหมดเวลาละ คิดว่ารอดไหมครับ เหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กับเวลาหนึ่งนาทียี่สิบเก้าจะหมดแล้ว ดับเรียบร้อยครับ เหลืออีก สี่สิบสี่ วินาที ผมตีไปว่าแบตหมดแล้วกันนะครับ จาก ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอเค สรุปการใช้งานนะครับ ตลอดทั้งวัน เพราะว่าเมื่อคืนไม่ไหวแล้วเล่น อาร์ วี ถึงตีสามตีสี่นะครับ กว่าจะจบทั้งสองเครื่องก็มันพอๆกันนะครับ ถ้าเกิดว่า ซี โฟร์ ห้า ใช้งานแบบเปิดหน้าจอเล็กสลับหน้าจอใหญ่นี่ผมทำทั้งวันเลย อันไหนใช้นำทางก็เปิดหน้าจอเล็กเนาะ อันไหนดู YouTube ผมก็เปิดหน้าจอใหญ่ อันไหนหาข้อมูลก็เปิดหน้าจอใหญ่ คือใช้แบบปกติเลยนะครับ ถ้าเทียบ ยี่สิบสาม Ultra เนี่ยพอกัน ข้อมูลที่สำคัญกว่านั้นก็คือว่าไปเจอน้องสวิฟนะฮะ ชื่อจริงเขาสวิฟมูลเลตนะฮะ
น้องแม่งเป็นสวิตตี้
อ่าสวิฟตี้คือเขาก็โพสต์เหมือนกันว่า ซี โฟร์ ห้า เนี่ยแบตอึดแบบ screen on time ไม่เคยเยอะขนาดนี้นะครับ แต่ว่าผมก็เลยไปเม้นว่าผมใช้ทั้งวันเนี่ยมันพอๆไอ้ยี่สิบสาม Ultra เลย ถ้าใช้ทั้งวันแล้วเปิด ห้าจี ทั้งวันนะเขาบอกว่าเออจริงเขาไม่เคยเจอแบบอึดขนาดนี้เนาะซึ่ง screen on time เนี่ยมันโชว์ที่ ห้า ชั่วโมงนะครับ คือผมไม่แน่ใจว่าไอ้ screen on time ที่โชว์ ห้า ชั่วโมงเนี่ยมันโชว์แค่จอในหรือเปล่า เพราะว่าที่ผมใช้มาเท่ากันเลยเนี่ยทั้งจอนอกจอในเนี่ย เอ ยี่สิบสาม Ultra มันอยู่ที่ แปด ชั่วโมงนะครับ screen on time อยู่ที่ แปด ชั่วโมงเนาะซึ่งผมก็ใช้มาเท่ากันหมดเลยนะครับเนี่ยดู map การนำทางดิเนี่ยฮะพอๆกันนะครับ Messenger ก็ สี่เปอร์เซ็นต์ กว่านะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่า ตี โฟร์ ห้า เนี่ยใช้หน้าจอเล็กสลับหน้าจอใหญ่ข้างในแบบที่ผมใช้นะครับถ่ายรูปก็ใช้หน้าจอเล็กอะไรเงี้ยมันจะเท่าๆกันนะครับแต่ถ้าเกิดเปิดจอใหญ่ใช้มากหน่อยเนี่ยมันก็จะกินแบตเตอรี่มากกว่า เอ ยี่สิบสาม Ultra อยู่แล้วแต่ขนาดที่จะใช้นะครับคือถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนชอบแบบใช้หลายจอใช้อะไรเงี้ยมันก็จะเปลืองเข้าไปกันใหญ่นะครับแต่จริงๆแล้ว เอ ยี่สิบสาม Ultra ก็อึดกว่านะนิดหน่อยนะครับประมาณนี้สำหรับใครที่อยากให้ทำ ซี โฟร์ ห้า จอใหญ่เนี่ยเทียบ เอ ยี่สิบสาม Ultra เลยนะครับแบบเปิด ห้าจี ทั้งวันเนี่ยบอกมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะกระเตงทำให้เพราะว่ามันใช้ยากจอใหญ่อย่างเงี้ยตลอดเวลาดูทางมันก็ต้องเปิดจอเล็กเนาะประมาณนี้ครับสำหรับการใช้แบตเตอรี่และ ห้าจี แต่ผมคิดว่า ห้าจี ของ Z Fold ห้า เนี่ยมันเหมือนประหยัดพลังงานกว่า เอส ยี่สิบสาม Ultra ไม่รู้เพราะอะไรนะครับ อย่างการเล่นเกม อย่างการใช้งานที่เป็น ห้าจี อ่ะ มันเหมือนประหยัดกว่า เดี๋ยวมีอัปเดตอะไรยังไงอัปเดตอีกทีนึงนะครับสำหรับผมและ Galaxy S ยี่สิบสาม Ultra และ Z Fold ห้า ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีครับหิวข้าวเหลือเกินนะ